อยากถามตัวเธอให้มั่นใจ ไม่อยากคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียวสิตอบให้หายข้องใจ
สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ ที่เห็นสถานที่ณตอนนี้เนี่ยดูแปลกตาไปใช่ไหมครับ
อ่าใช่
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับเฮียอ้วนก็ได้บอกเราแล้วว่า
ค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ สถานที่แห่งนี้
อืม
นั่นก็คือวิสาหกิจชุมชน
กลุ่มผู้ปลูกเมลอนบ้านหนองคาครับ
นี่ครับนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่อยู่กับเมลอนมาเป็นเวลานาน
อืม
ก่อนอื่นเราทำความรู้จักกันก่อนนะสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับไงแนะนำตัวเองสักนิด
ค่ะ อ่า
ครับ
หนึ่งนะครับ
ผมอนุสรณ์เนียมแก้วนะครับเป็นประธานของวิสาหกิจที่นี่ครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะ
ผมเทิดชายรุ่นครับ เป็นผู้ปลูกเมลอนเหมือนกันครับ
อ่า
ก่อนอื่นเลยนะครับ
ค่ะ
ใครจะทราบบ้างว่าที่สุพรรณบุรีแห่งนี้จะมี
อืม เมลอน
การปลูกเมลอนที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นลำดับต้นๆของประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นที่ที่ใหญ่มากด้วย
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักความเป็นไปเป็นมาของที่นี่ก่อนดีกว่าครับครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ก็คือโครงการปลูกเมลอนของจังหวัดสุพรรณนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2549 ครับ
อืม
เป็นโครงการของภาครัฐบาลช่วยเหลือคนจน
อืมนั่นคือจุดเริ่มต้นนั่นเอง
จุดเริ่มต้นแต่ปี 2549 จนมาถึงนี้ก็
อืม
10 ปีแล้วนะครับโอ้โหใครจะรู้ว่า
10 ปี
10 ปีแล้ว นะ
แบบเราไม่เคยรู้นี่ขนาดคนสุพรรณบุรีเองนะคะก็ยังไม่รู้ว่าที่นี่มีการปลูกเมลอนได้ใหญ่ขนาดนี้ นะคะ
และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือ ตอนนี้ มีการปลูกมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ปัจจุบัน
ก็ตอนเริ่มโครงการตอนนั้นมีสมาชิกเข้าร่วม 22 รายครับ
อ่า
แต่ปัจจุบันนี้ผ่านมา 10 ปีสมาชิก 85 รายครับ
85ก็
เนื้อที่ปลูกก็ขยายเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ประมาณ
จากตอนเริ่มโครงการมีอยู่ประมาณ 170 โรงเรือนตอนนี้เราเพิ่มเป็น 1,000 โรงเรือนเศษๆแล้วครับ
โอ้โหอ่ะแล้วพี่เทิดล่ะคะก็คือเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกเช่นเดียวกัน
ใช่ครับของผมก็
พี่ เป็นคนที่ ใน20
ใน20 22 เจ้าแรกเลย
อืม
ผู้บุกเบิก
อ่า
ผู้บุกเบิกเลยครับ
ค่ะอืม
ครับ
คิดยังไงครับตอนแรก จึงได้ที่จะมาปลูกเมลอน
นี่เป็นโครงการของ นายกเขานำเข้ามาตอนแรกกันนะนายกเป็นคนชักนำเข้ามาเลย
อ่า
ครับแล้วเห็นบอกว่าเริ่มต้นตอนแรกเลยล้มลุกคลุกคลานมากับแตงโมแต่คิดยังไง
อ่า
แตงโมก็ทำ
ถึงมาเปลี่ยนเป็นเมลอน
ก็คือตรงชุมชนตรงนี้คือ ทำนาได้ปีละครั้งครับก็คือฤดูฝน
อ่า
ครับ
หลังจากสิ้นฤดูทำนาเนี่ยวัยแรงงานก็จะต้อง ถ้าเป็นวัยหนุ่มสาวเนี่ยก็จะเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม
อืม
ถ้าเป็นคนเกษตรกรที่สูงอายุเนี่ยก็จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ตามจังหวัดราบลุ่มแม่น้ำเพื่อเช่าที่ปลูกแตงโมครับ
อืม
อืม
แต่ว่าแตงโมมัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเกษตรกรเองครับมันจะต้องผ่านพ่อค้าคนกลางตรงนี้จึงเป็นข้อสำคัญ ทำให้พวกเราเองก็ต้องการจะหนีพ่อค้าคนกลางมาหาอาชีพที่มันมั่นคง
อ่า
ครับ
ค่ะ
เมลอนเนี่ยเราไม่ต้อง
ค่ะ
ย้ายที่ไปไหนมากอยู่ในบ้านเราเลย
ครับ
อืม
ทำในจังหวัดเรานี้บ้านเราอยู่ตรงไหนใกล้ที่สุด
อืม
ทำนี้ได้ตลอด
อืม
ครับ
อยู่ได้เป็นสิบสิบปีครับโรงเรือนหนึ่ง
อ่ะ
อ๋อ
ไหนๆมาพูดถึงนี่และในเรื่องของความเป็นมาแล้วเพราะว่าพี่เขาได้เกริ่นไปว่าการทำเมลอนสามารถอยู่ได้หลายหลายปี
ครับ
งั้นเรามาเริ่
เราบำรุงดินได้ครับ
มที่จะ
อ่า
เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกดีไหมคะพี่แม็ก
อืมได้เลยนะครับให้ท่านประธานกลุ่ม
นะคะเดี๋ยวให้คุณอนุสรณ์ แนะนำนะคะ
ก็เมลอนที่นี่จริงๆแล้วเมลอนมันมีสายพันธุ์เป็นร้อยๆสายพันธุ์ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าที่ปลูกแล้วประสบความสำเร็จที่นี่ขึ้นกับสภาพอากาศที่นี่ได้แล้วก็สามารถไปได้กับการตลาดแล้วก็จะมีอยู่4สายพันธุ์หลัก
ครับ
อืม
ก็คือจะมี มรกตครับ
มรกต
มรกต
โกลเด้นควีน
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 เอมี่ส้ม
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 แล้วก็ KT 51
อืม อืม
KT51
ครับ
แต่ก็คือเลือกมาแค่สี่สายพันธุ์เท่านั้นเอง
คือสี่สายพันธุ์นี้ที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็เป็นทำให้เกษตรกรที่นี่ประสบความสำเร็จ
อ่า
จังหวัดรองรับดี
อ๋อ อืม
จริงๆที่นี่ก็ทดลองสายพันธุ์อื่นด้วยแต่ว่ามันเข้ากับสภาพแวดล้อมไม่ได้ครับ
อืมครับ
อืม
แล้วการปลูก
เริ่มต้น
เออยากไหมครับ
เมลอน
ปาดเหงื่อเลย
<laughs> เมลอนเองต้องบอกว่าการปลูกเมลอนเนี่ยเหมือนการเลี้ยงเด็กเลยก็ว่าได้
โอ
โอ้โห้
เป็นเกษตรปาณีตอย่างหนึ่ง
ยากมาก
อืม
ต้องใช้ความพิถีพิถันและความเอาใจใส่
อ่า ค่ะ
คือต้องเข้าดูแลทุกวันไม่สามารถละทิ้งไปได้ครับ
ละทิ้งไม่ได้เลย
ครับครับ
เริ่มแรกเลยพี่
เริ่มแรกเลยก็เริ่มช่วงเพาะเมล็ดเนี่ยเราจะใช้เวลาในการเพาะเมล็ดประมาณ10วัน
อือหือ อืม
หลังจากเพาะเมล็ด10วันเราจะใช้ถาดเพาะธรรมดานะครับแต่ว่าวัสดุที่เพาะจะต้องเป็นดินเฉพาะสำหรับการเพาะปลูกเลย เราจะใช้กลุ่มพวกมีเดียพวกพีทมอสพวกนี้ครับ
อืม
ก็มีค่าอยู่ตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
หลังจากที่เราเพาะเมล็ดได้ประมาณ10วันแล้วเราจะย้ายลงแปลง
อืมต้องไปเพาะอีกที่หนึ่ง
ครับ เพาะอีกที่หนึ่งแล้วก็ย้ายลงแปลงอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
หลังจากที่เริ่มงอกออกมาประมาณ10วันเราจะย้ายลงแปลงเลยครับ
ต้นขึ้นมา อ๋อ
อืม
จากในถาดเพาะ
ครับ
เราต้อง
ครับ
คุมทีแรกเราต้องอบก่อนครับ
อ่ะ ค่ะ
อบ ชั้นแป้งไปตั้งชั้นเป็นแถวละ10 10แล้วก็เอาผ้ากระสอบคลุมผ้าห่มคลุม ให้มันร้อน
ช่วงเพาะเมล็ด
ประมาณสองคืนก็
ต้องมีการอบครับ
อีกวัน ต้องคอยเปิดดูว่ามันงอกยังถ้างอกแล้วแล้วก็ไปเปิดแล้วก็แผ่ออก
อืม อืม
วางแบแบแบ
อันนี้คือความละเอียดของมันคือ
ต้องคอยรดน้ำ
มันต้องพิถีพิถันละเอียดตั้งแต่ช่วงเพาะเมล็ดไปยันเก็บเกี่ยวเลย
ให้มันใหญ่ ต้องพวกเมล็ดนั่นแหละ
ก็ระยะเวลาจนถึงจะเก็บเกี่ยวได้ล่ะคะทั้งหมด
ประมาณ80วันตั้งแต่เพาะเมล็ดจนเก็บเกี่ยว
80 วัน อ่า
80 วัน
ค่ะแล้วส่วนของเรื่องของโรคนะคะมีโรคอะไรบ้าง
อืม
โรคที่สำคัญของเมลอนก็จะมีกลุ่มของไวรัส
ค่ะ หนึ่งไวรัส
ครับกับพวกเชื้อราราแป้งราน้ำค้างอะไรประเภทนี้
ค่ะ ก็คล้ายๆแตงโมนะพี่เนาะ
อืม
ครับครับ
อ่า
เก็บไฟ
อ่า
จวง
ส่วนของเรื่องการให้น้ำนะคะเหมือนกันไหมเหมือนแตงโมไหมคะ
อืม
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือน
เมลอนนี้ต้องละเอียดการให้น้ำจะต้องดูวันต่อวันดูสภาพอากาศวันต่อวัน
อืม
เมลอนชอบอากาศ
อากาศร้อน
ร้อนอุณหภูมิประมาณ28ถึง35นี่กำลังเหมาะ
ต้องร้อนไว้
ครับ
ครับ
และที่สำคัญคือ ปลูกได้ทุกฤดู
ทุกฤดูครับ
ตลอดปี
ทุกฤดู ก็1ปีเราจะได้ประมาณ3 ครอบ3รุ่นนะครับก็สำหรับที่เนี่ยก็จะได้ประมาณ4ปี
ครับ
4 ปี
4ปีแล้วก็จะต้องย้ายหนีเนื่องจากดินเสื่อมคุณภาพเชื้อ
เสื่อม
อืม
โรคเริ่มสะสมอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ก็นานนะพี่แม็ก
นานนานอืมอืม
นานมากอ่ะ 4 ปี
ถือว่า4 ปีก็โอ้โหนะ ผลผลิตที่เราได้ก็น่าจะเยอะอยู่ปีหนึ่งนี่ตกประมาณ
โรงเรือนที่เราเห็น
โรงเรือนหนึ่งก็ประมาณปีหนึ่งก็ประมาณ3ตัน
ประมาณ อ่า
น้ำหนัก
นั่นเอง
เพราะว่าครอบหนึ่งประมาณ1ตันได้แน่หนึ่งโรงเรือน
อืม
ถามก่อนว่าหนึ่งลูกเนี่ยใหญ่ที่สุดเนี่ยประมาณ
ค่ะ
ตลาดต้องการอยู่ที่
อืม
1.5 ถึง 2.0 นะครับ
1.5
โอ้โห
เราก็ต้องบีบบังคับให้ได้อยู่ไซส์นี้
ลูกใหญ่มันก็อร่อย
ครับ
อร่อยเหมือนกันหมด
อ่า
อืม
นี่เลยเราก็ได้เรียนรู้กันแล้วว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายแต่อยู่ที่การเอาใจใส่
ใช่
นั่นเองทีนี้ที่สำคัญเดี๋ยวช่วงหน้าพี่แม็ก
อืม
เราจะได้ทราบกันว่า สำหรับใครที่อยากเป็นลูกไร่หรือว่าอยากที่จะมาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ต้องมาอย่างไรดีกว่า
อ่า
นะคะ
ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเห็นแล้วสนใจเฮ้ยทำไมเขาปลูกแล้วสวยปลูกแล้วได้ผลขนาดนี้ทำไมสุพรรณบุรีถึงมีชื่อเสียงในด้านเมลอนขนาดนี้ต้องติดตามให้ดีเพราะวันนี้เรามีเรื่องดีๆเหล่านี้มาพูดให้ฟังนะครับรับรองได้ว่ามีสาระดีๆให้ฟังกัน
ค่ะ อ่าอ่า อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพามาถึงสวนที่เรียกว่าเกษตรกรที่ทำแล้วมีความประสบผลสำเร็จด้วย
อ๋อครับผม
นี่ใช่ไหมคะ
พี่ครับ
นี่แหละ
อ่าสวัสดีค่ะอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับผมขออนุญาตยืนตรงนี้นะครับนะครับ
ค่ะ แหมถึงแล้ว
<laughs>
มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ก่อนอื่น ให้พี่เขาแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมเกษตรกรนะครับชื่อสุทินเนียมแก้วครับ
อืมนะคะที่
ครับก็นี่
พี่สุชิน
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่แปลงที่
ครับ
เฮียได้บอกไว้ว่าแปลงนี้ก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว
ใช่
อีกกี่วันคะ
และ
อีก
อีก
ประมาณสิ้นเดือนครับ
โอ้โหไวมากเลย
สิ้นเดือนเนี่ยแล้วเสร็จแล้วที่สำคัญที่สุดแปลงนี้แหละเป็นแปลงที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้
อืม โอ้นี่เลยเด็ดอย่างนี้นี่เอง
นั่นแหละถึงได้พามาต้องมาสอบถาม
ค่ะ
เจ้าของแปลงเองว่า
อืม
อืม
ใช้แล้วเป็นอย่างไร
อ่ะค่ะ
นะฮะ
อ่ะ
ก็ลองดูผิวพรรณดีกว่ามั้งครับ
อืมอืม
นี่คือเราก็ฉีดชัวร์ๆเข้าไป ก็ดูผลผลิตลูกสวยสม่ำเสมอดี
ค่ะ อืม
นะครับ พอดีก็มาเจอกับเฮียเขานี่แหละเฮียเขาก็แนะนำให้
ค่ะอ่า
ครับครับ
ว่าลองเอาตัวนี้ไปใช้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ประมาณ ก็ลองมาใช้ดูก็ มันก็ดูผิวสวย
ฮะ
อ่า
จากที่ว่าเคยกระ
อืม
ผิวของแตงจะกระ
อ่า
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ดูดีครับ
อ่าว่างั้นนี่เลย
ครับนี่แหละผลงานของชัวร์ๆของเราล่ะนะครับที่ใช้ในแตงเมลอนแล้วจะส่งผลถึงเรื่องเกี่ยวกับด้านผิว
อืม
แล้วก็ความสม่ำเสมอของลูก
อืม
นะฮะ
ปลื้มใจจริงๆเลย
นะฮะ
นะคะ
แล้วก็เป็นที่ยืนยันได้นะว่าเอามาใช้จริงๆนะครับ
ครับ
นะคะ
ในแตงเมลอนจริงๆแล้วแตงเมลอนที่มีใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
อืม
ของพี่สุชินนี้ มีเยอะแค่ไหนครับเนี่ย
ตรงนี้มีอยู่5โรงเรือนครับ
5โรงเรือน
แล้วก็ตรงข้างในนู่นอีก10โรงเรือน
อืม
คือว่าจะขอบนี้จะตัดขอบนู้นก็เพิ่งจะต่อดอกแขวนลูกได้
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าต่อเนื่องเลยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันทางนี้ก็จะตัด
ครับ ครับ
ขอบนู้นก็รออีกแล้ว
ครับ
คือกำลังนับเงินไม่หมดเลยอ่ะเดี๋ยวไปต่อขอบนู้นอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> อิจฉา <laughs> อิจฉาอิจฉา
โอ้ย
แต่ต้องถามเฮียก่อนเนาะว่ายังไงครับเฮียถึงมาแนะนำให้พี่สุชินได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโกครับ
ครับ อ๋อตรงนี้ก็ด้วยความคลุกคลีเข้ามาในส่วนของแตงเมลอนเนี่ย
อ่า
ครับครับ
บ่อยค่อนข้างจะบ่อย
อืม
มาอยู่ตรงนี้ประมาณเกือบ3ปี
3 ปี
3-4 ปีแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าแตกต่าง
ค่ะ อืม อ่า
อืม
ออกจากที่เคยใช้กันอยู่เพราะฉะนั้นในจุดเนี้ย
ค่ะ อืม
ก็ได้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม็กซาโก
ค่ะ
เราก็มีความเชื่อมั่นในคุณภาพเพราะฉะนั้นคาดว่าถ้าเกิดเอามาลงแล้วจะไม่มีปัญหา
อ่า
ก็เนี่ยเอามาลองดูแล้วก็ ดูได้ก็ปลื้มใจพี่
อืม
นะเห็นลูกแล้วก็ลูกมันคือเราได้เงินแน่ถ้าอย่างนี้
<chuckles>
เนาะ
<laughs> ใช่เพราะที่เห็นแขวนๆอยู่นี่คือเงินทั้งนั้นเลยอ่านะคะ
เงินทั้งนั้น นะ
ปลื้มใจนะครับปลื้ม
อ่า
แล้วใบเบยก็ไม่สลด
ใจแน่ๆ
ค่ะ
ตอนนี้นะตอนนี้นะ
ค่ะ
อืม
ใบดีอะไรดีครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนี่นะคะ
อา
อย่างที่เฮียอ้วนนะคะได้ให้ความน่าเชื่อถือกับเกษตรกร แล้วก็นำสิ่งดีๆมาให้เกษตรกรที่นี่นั่นเองนะเดี๋ยวช่วงท้ายยังมีเรื่องที่จะมาฝากคุณผู้ชมอีกนะใน
อืม
ครับผม
เรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์แม็กซาโกแต่ตอน
อืม
ครับ
นี้เราขอบคุณพี่สุชินก่อน
อืม
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ให้เราได้มาถ่ายทำรายการ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้มาเห็นแปลงที่อุดมสมบูรณ์ด้วยชัวร์ๆตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สนับสนุนโดยชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
อยากถามตัวเธอให้มั่นใจ ไม่อยากคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียวสิตอบให้หายข้องใจ